สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เบาไชยนำโชค ก็ได้พามาเที่ยววังประกายแก้ว อยู่อำเภอเพ็ญนะพี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดได้สวยงามมากเลยพี่น้อง คลิปนี้ก็สิมีทีเด็ดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮาย่างชมบริเวณ วังประกายแก้วนะพี่น้องนี่พระอุปคุตนะพี่น้อง พระอุปคุต พระ สังกัจจาย พระศิวลี ถ้าบ้านใดมีสามองค์นี่ จะเลื่อนลุงเรื่องได้พี่น้องนี่เพิ่นว่า ตามที่เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ พระอุปคุตพระศิวลีพระสังกัจจายสามองค์นี้อยู่ในบ้าน หลังใด หลังนั้นสิเจริญรุ่งเรือง อันนี้เป็น สถานที่นี่เพิ่นเฮ็ดเองนะพี่น้องเป็นที่ของเพิ่น ที่ของไอ้ ผู้เพิ่นสร้างนี่เพิ่นสร้างเองเฮ็ดเอง เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างของเพิ่นเองนะพี่น้องเด้อนี่ เฮ็ดได้สวยงามมากเลยพี่น้องเฮ็ดให้คนแบบว่าคนมา กราบมาไหว้ คนมากราบมาไหว้มา ขอพร งามบ่พี่น้อง เดี๋ยวพายางชมบริเวณ นี่ของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นเป็นเงินของเพิ่นเองสร้างเองนะพี่น้องแล้วก็สถานที่ของเพิ่น เฮ็ดเอง องค์ปู่เจ้าศรีสุโธ องค์เจ้าย่าศรีปทุมมา วังประกายแก้วนาคราชพี่น้องซื้อเต็มๆเพิ่น ได้สวยงามมากเลยพี่น้อง งามบ่ครับ เพิ่นก็สิสร้างไปเรื่อยๆได้อพี่น้องเพิ่นสิสร้างไปเรื่อยๆ นี่เฮ็ดเพิ่นสร้างไปเรื่อยๆผุนทางผุนกำลัง ปั่นไว้อยู่ทางผุนท่านได้แล้ว นี่ก็สิมีหนองน้ำพี่น้อง ถ่ายคลิปสิมีตัวดีตัวเด็ดให้อยู่ได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามารับชม ถ่ายคลิปก็สิมีตัวดีตัวเด็ดให้ ครับงามงามพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็เข้ามารับเข้ามาชมเข้ามาเที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ อำเภอเพ็ญอยู่อำเภอเพ็ญ
พญานาคอีกองค์หนึ่งทางนู้น
อ่างน้ำเพิ่นพี่น้อง วังประกายแก้วนาคราช งามบ่พี่น้องงามบ่ ไปชมไปนำกันพี่น้อง ทางลงมาแล้วพี่น้องทางลงมาก็สิ เห็ดงามคือกัน เป็นพญานาคคือกันทางลง คาถาบูชา เจ้าปู่ นาคาธิบดีศรีสุโธเลยพี่น้องนี่ ของไงพี่น้องของไง สวยงามสวยงามครับ นี่น้องน้ำพี่น้อง นี่เป็ดพี่น้องนี่หัดเป็ด มากอย่างน้อยบัดนี้มากอย่างน้อย ครับนี่เพิ่นกำลังสร้าง เพิ่นกำลังสิสร้างอีกแล้วพี่น้องนี่ กำลังจะสร้างอีกองค์ ผู้ใดมี ใจเสียศรัทธาเลื่อมใส ก็มาซอยเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างได้เด้อ ใครอยากปั่นพญานาคอยากมีส่วนร่วม อยู่อำเภอเพ็ญพี่น้อง ข้ามสะพานมาชม องค์ที่ยังบ่แล้ว ลมเย็นได้พี่น้อง นี่ก็ลมเย็นดี อันนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังก็บ่รู้พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆกัน อืม เพิ่นเพิ่นก็คือสิสร้างไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย มีงบเพิ่นก็สิสร้างบ่มีงบเพิ่นก็สิพักไว้หาปัจจัย มาเฮ็ดมาสร้าง หัวเป็นเฮ้อ สิงโตคือหยังพี่น้อง แล้วทั้งนี้เป็นเต่าพี่น้อง บ่รู้เพิ่นเอิ้นอีหยัง แต่ก็งามดีอยู่ สวยงามอยู่ บ่รู้ชื่ออีหยัง บ่ได้รู้บอกไงเด้อนี่ ว่าเพิ่นชื่อโตอีหยังนี่ สถานที่เพิ่นก็กว้างเยอะพี่น้องเพิ่นน่ะ เพิ่นก็สิสร้างไปเรื่อยๆล่ะคิดว่า กว้าง พายางชมไปเรื่อยๆพี่น้อง ชมบรรยากาศไปน้ำกันครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปสิมีตัวดีตัวเด็ดให้ ชมวิวชมความสวยงาม ไปน้ำกันก่อน นี่เป็นกำลังเฮ็ดอีกองค์หนึ่งพี่น้อง ยาวใหญ่เด้พี่น้อง ยาวใหญ่ บ่ยี่สิบสามสิบเมตรอยู่บ่พี่น้อง นี่เป็นด้านหลังของ ปู่ศรีโทยาศรีบรรทุมานะครับ ด้านหลัง เพิ่นก็สิปั้นเพิ่นก็สิสร้างไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ อืมก็ใหญ่อยู่ องค์นี้ยาวองค์นี้ เฮ็ดแล้วก็คือสีงามอยู่พี่น้อง ถ้าเฮ็ดแล้วก็คือสีงามอยู่องค์นี้ก็ได้ พันเจียวหลายโค้งหลายงอหลายคด ฝีมืออยู่ผู้เฮ็ดก็ได้ กำลังสั่ง อันนี้จะเป็น หัวจะเป็นหัวงูพี่น้อง ว่าเป็น ข้อบานๆหรอก เป็นพญาอหย่างบูเพิ่นสิเฮ็ดเป็นปูใดบูอีกบัดนี้พี่น้อง ที่เพิ่นก็กว้างเด้อเพิ่นน่ะ ลมเย็นดีอยู่นี่ กว้างขวางคัก บ่สี่สิบห้าสิบไร่อยู่บ่พี่น้องที่เพิ่นนี่ งามงามพี่น้องงามสององค์เฮ็ดแล้วนี่งาม สีสันสวยงาม สีเพิ่นก็เฮ็ดงามคัก อืม สีก็งาม
แปดหนึ่งศูนย์
อันนี้ตัวดีตัวเด็ดนะพี่น้องเด้อ
ครับแปดหนึ่งศูนย์
แปดหนึ่งศูนย์
ไปเพื่อน
เบาไชยนำโชคจุดถูกขอเพิ่นนะพี่น้องเลย ลองเอาเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับโอ้
เป็นแนวทาง
ขอพรแล้วล่ะครับ
นี่เพื่อไปเป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อ
ขอพร
แปด
ช่องอัศวินนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะค่ะทางทีมงานของพรพารวยนะคะพี่น้องเนาะค่ะ
หนึ่งศูนย์ เอาไปเป็นตัวเลขแนวทางพี่น้อง
มาขอโชคขอมานกับพี่น้องค่ะผู้ใดอยากได้ตัวดีตัวเด็ดก็เข้าไปติดตามในช่องคนใดเนาะค่ะ มาทางนี้ก็เบาไชยนำโชคกำลัง
ครับสวัสดีครับ
ไชยนำโชคค่ะสวัสดีค่ะ
พรพรวย
สวัสดีรุ่งเรืองค่ะ ค่ะเอาสู้ๆไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะค่ะเอาจังไดก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นได้ค่ะบ่าวไชยนำโชคหรือว่าไชยนำโชคนะคะพี่น้องเด้อค่ะ แบบนี้เขาก็มาขอพรกับองค์ปู่องค์ย่าแต่ที่แน่ๆนี่มีที่เด็ดฝากตอนแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ป้าแดดเปรี้ยงๆไปได้ก็บ่สู้อ่าก็บ่ค่ะพี่น้องค่ะสู้ตายอย่างเดียวค่ะสู้สู้สู้อย่างเดียว
แดดเปรี้ยงไปเลยกับ สู่หาแนวทางให้ เอฟ ซี
อืมค่ะเอกสาร ค่ะนี่ก็ได้
แดดฮ้อนกับสู่พี่น้อง หลอดมาหลอด หลอดทองพญานาคพี่น้อง ในทางขึ้นพี่น้อง ขึ้นลงกับทางนี้แหละ มันก็เห็นงามอยู่องค์นี้ก็ได้ พญานาคองค์นี้ก็งามอยู่ อย่าลืมตัวเลขแนวทางนะพี่น้องเด้อ แปดหนึ่งศูนย์ที่ เราใช้น้ำโชคจุดธูปขอ ขอจากปู พญานาคปูศรีสุโธย่าศรีปทุมมา องค์นี้ก็งามเลยพี่น้อง ถ่ายลงทางใต้ให้เบิ่ง งามบ่พี่น้องงามบ่ ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวมาชมได้ได้พี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปไปเพียงแค่นี้ อย่าลืมตัวเลขแนวทาง แปดหนึ่งศูนย์ ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยทุกทุกคนครับสวัสดีครับ